ครับพี่น้อง พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาสอนกรีดยางหรือกรีดยางโชว์หรือทำอะไรเกี่ยวกับยางนะครับ แต่คลิปหน้าต่อจากนี้นะครับ ผมจะมาทำ 3 EP นะครับ EP แรกก็คือ ผมจะมาสอนกรีดยางเป็นภาษาเขมรนะครับ ผมจะมาพูดภาษาเขมรให้ฟังนะครับ EP แรก แล้วก็ EP ที่ 2 ผมจะมาสอนกรีดยางเป็นภาษาส่วยนะครับ ภาษาส่วยก็มาดูกันนะครับ ผมจะพูดภาษาส่วยนะครับในคลิปนั้น แล้วก็คลิปที่ 3 ผมจะมาสอนกรีดยางเป็นภาษาลาวหรือภาษาอีสานนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าผมจะมาพูดภาษาอีสานด้วยนะครับ ผมจะมาทำ 3 EP นะครับ EP แรกก็คอยดูนะครับว่า ผมจะพูดเป็นภาษาเขมรเป็นภาษาแรกนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทักทายทุกคนเป็นสามภาษาด้วยนะครับ ว่าทักทายสามภาษา ภาษาเขมร ภาษาส่วย ภาษาลาว ก็มาฟังเลยครับ ជូនការสวัสดี ម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្នា คลิปតបមុខពីនេះ ខ្ញុំនឹងមកสอนกรีดยาง แล้วก็ภาษาส่วยนะครับ สวัสดี ម៉ែណកសែមសាយ គ្រប់គ្រប់ដ คลิปតមុខពីនេះ ហើយនឹងចូលสอนกรีดยาง แล้วก็ภาษาอีสาน สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ คลิปต่อหน้าจากนี้ผมสิมาสอนสู่ผู้สู่คนกรีดยางนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็มาดู EP แรกภาษาเขมรกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูผมลงคลิปนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ